สวัสดีครับ วันนี้พบกับ P9Games ครับ กับเกม Roblox นะครับ กับตัวเกม Elemental Dungeons นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มผลนะครับ โดยใช้เพชรสีแดงนะครับผม ตอนนี้ผมมีเพชรสีแดงทั้งหมด สามหมื่น นะครับ ก็ได้จาก quest รายวันนะครับ ดองมาตลอดทั้งสัปดาห์นะครับผม เราก็จะมาสุ่มกันนะครับ อาจจะใช้ประมาณ อันนี้ประมาณ สอง สัปดาห์ได้นะครับ สอง สาม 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 สัปดาห์ได้นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มนะครับ แล้วเราสิ่งที่เราจะใช้นะครับ นี่ร้านค้านะครับ ถ้าเรา login นะครับ ครบ เจ็ด วันต่อเนื่องนะครับ เราจะได้นี่ครับ Lucky Boost นะครับผม เราจะใช้ Lucky Boost ในการสุ่มนะครับ เราก็มาดูที่ครับ ว่าวันนี้ตู้สุ่มผลเป็นอะไรนะครับ อ่า ตู้สุ่มผลเป็นไออะไรนะครับ Krampus นะครับผม เดี๋ยวเราจะลองมาสุ่มกันนะครับ เดี๋ยวก่อนจะสุ่มนะครับ เราก็เตรียมตัวเตรียมใจนะครับ ใช้ booster เอ boost เลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ใช้แล้วมันก็ไม่ค่อยได้ดีนะครับผม นี่มันฟรีนะครับ ถ้าเรา login มาทั้งอาทิตย์นะครับ เราจะได้ฟรีอยู่แล้วครับผม เรามากดใช้กันนะครับ สุ่มทีละสิบผลนะครับ สิบผลแรกไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่มันจะการันตีอยู่ที่ สี่หมื่นนะครับ เต็มนะครับ เราไปขายผลก่อนครับ นี่เรามาแค่สุ่มผลอย่างเดียวนะครับ ว่าได้ไหมครับ สามหมื่นเพชรนะครับผมจะได้การันตีแล้วนะครับ การันตีคือได้ผลอันนี้นะครับผม ไม่ใช่อันนี้นะครับ ถ้าครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้ผลนางฟ้านะครับ ได้แน่นอน ลุ้นกรอบสีแดงครับ แต่ควันนะครับ อะไรเต็มอีกแล้วครับผม เต็มไวมากครับ อ่าเราไปลุ้นต่อครับ ดูที่ว่าเราจะได้ไหมครับ อ้าว ได้แล้วนะครับ ถ้าเห็นกรอบสีแดงเนี่ยครับ เราได้แล้วนะครับ Krampus นะครับ ได้มาแล้วหนึ่งผลครับผม อ้าว อ้าว ได้ผลนางฟ้า อ๋อ มันการันตีครับ นึกว่าได้นะครับ เห็นเป็นขอบสีแดงนะครับ อืม สีฟ้าซะงั้นนะครับผม เอาใหม่ครับ เดี๋ยวไปเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ ยังไม่ได้นะครับ ได้การันตีมานะครับ ก็หลงดีใจนะครับ มันเป็นกรอบสีแดงนะครับ กลายเป็นกรอบสีทองนะครับ กดแล้วครับ ได้นางฟ้ารัวๆเลยครับผม เต็มครับผม ได้แองเจิลรัวๆนะครับ เยอะไปครับ ปลดล็อกสักตัวนึงครับ ไม่ใช่ว่าดวงผมไม่เกลือนะครับ เกลือเหมือนคนอื่นแหละครับผม อ้าว ได้แล้วสีแดง อันนี้สีแดงจริงๆครับ ได้แล้วนะครับ แกมพุทตัวแรกของผมนะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ หนึ่งตัวนะครับ หนึ่งผลนะได้มาแล้วครับ ล็อกเลยนะครับ อ่า ลุ้นต่อครับ มาลุ้นยาวๆครับ อ่าเราจะหมดไปหนึ่งหมื่นเพชรแล้วนะครับผม อ่าขายไปครับเราลองสักหมื่นห้านะครับ เดี๋ยวลองสักหมื่นห้านะครับ มีต้นไม้คอลลับด้วยนะครับ เห็นไหมครับคอลลับได้จากการสุ่มผลนะครับผม ถามว่าผมขายไปเยอะขนาดไหนนะครับเยอะมากนะครับก่อนหน้านี้นะครับนี่ครับ ขายผลเราจะได้ อยู่ไหน คะแนนขายผลมันจะได้ไอเทมชิ้นหนึ่งมานะครับ นี่ครับผม ปาไปหกพันแล้วจะหมื่นหนึ่งแล้วนะครับผม อ่าเราลุ้นต่อนะครับ เราจะเปิดแค่หมื่นห้านะครับตอนนี้เราได้มานะครับ ว่าจะได้ผลที่สองไหมอ่าเนี้ยหมดไปหนึ่งหมื่นนะครับได้ Krampus มาหนึ่งตัวนะครับ อ่าเต็มอีกแล้วครับผม ดูซิหมื่นห้าเราจะได้อีกตัวหนึ่งไหมครับเรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับผม ต้นไม้ไฟ น้ำ เราได้น้ำคนหลับมาด้วยนะครับ ลุ้นต่อครับผม วันนี้เรามาลุ้นเต็มที่นะครับ ใช้ทั้งหมดหมื่นห้านะครับจากสามหมื่นนะครับ โอ้จะได้การันตีนางฟ้าแล้วนะครับผม โอ้เต็มอีกแล้วนะครับ ไฟน้ำพืชนะครับที่เราจะลบ ควันเนี่ยลบไปเลยครับผม ได้แน่นอนเพียบครับ ไฟ พืช อันนี้เราจะได้ตลอดนะครับในการสุ่มครั้งนี้ อ่า ยังเหลืออีก สองพัน นะครับ นางฟ้าครับผมไม่ต้องลุ้นเลยครับผมสีทองนะครับ อ่าเราก็จบไปด้วยนะครับผม หนึ่งหมื่นห้านะครับได้ Krampus มาหนึ่ง หนึ่งผลนะครับผม อ่า Krampus นะครับ ได้ Krampus มันนะครับนางฟ้ามาอีกสามนะครับผม แล้วก็ได้ พืชคอลลับมานะครับ อ่าแล้วก็ส่วนใหญ่ผมนะครับได้มาก็จะไปเก็บที่ตู้เก็บของนะครับเป็นคลังเก็บของนะครับ ที่เล่นมานี่ครับคือของฟรีนะครับคือเก็บค่อยเก็บหอมออมริบเอานะครับ นี่คือคลังที่ผมอัพเต็มแล้วนะครับดูครับมังกรคอลลับก็ได้มานะครับ ช่องเหลือสามช่องนะครับ เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะครับ ปลดล็อกปุ๊บ นี่ครับ อ่านี่ครับผม มีไว้ครอบครองแล้วนะครับผมถ้าเกิดผลใครเหลือเฟือนะครับก็เอามาไว้ที่นี่ได้นะครับ อ่าสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเล่นครั้งแรกนะครับอย่าลืมมาเก็บกล่องม่วงตรงนี้นะครับ เอาไว้ทำแดด วี สอง ได้นะครับ อันนี้คือของที่เราสะสมนะครับของที่เราเหลือใช้นะครับเราก็มายัดนะครับ ยัดแล้วนี่คือเอาของไม่ได้ครับเหมือนบริจาคนะครับเห็นครับผมบริจาคเพียบเลยนะครับ ส่วนผลนะครับเห็นไหมครับ เหลือสามผลนะเอ้ยสี่ผลนะครับที่ยังไม่ได้ใส่นะครับนี่คือผลทั้งหมดที่ ในเกมมีนะครับผมก็ใส่หมดแล้วนะครับ นี่วัสดุต่างๆนะครับ อ่าครับผมก็ประมาณนี้แหละครับผม ก็ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับกับการลุ้นผล Krampus นะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับใครอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปนะครับ ยังไงก็มีลัคกี้นะครับ ไงก็เรามาเปิด กล่องเล่นอีกสักสองกล่องนะครับ ได้ดาบนะครับ เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะดองเพชรแดงนะเยอะๆแล้วก็มาสุ่มทีเดียวนะครับ มันก็อย่างน้อยก็ได้ผล อย่างน้อยก็ได้ผล ดีๆหนึ่งผลแน่นอนครับผม ก็เอาไว้สักหมื่นห้าสามหมื่นสี่หมื่นนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาเปิดผลเล่นนะครับผมยังไม่มีอะไรอัปเดตมากนะครับ ผมอยากได้เพชรมากเลยนะครับอันนี้ได้ซ้ำเยอะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ มันก็จะและ คือเป็นการเล่นเพื่อความเพลิดเพลินนะครับผม ก็เล่นสนุกสนุกนะครับ ได้ข่าวว่าเดี๋ยวเลเวลก็จะถูกอัปเดตเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ตอนนี้ผมว่ามาใช้ผลนางฟ้าอยู่นะครับ ทำไมถึงใช้ผลนางฟ้าก็เพราะว่า อ่า ไอ้นั่นครับ ก็ใช้ผลนางฟ้า เพราะว่าผมมาไล่เก็บ mark นะครับผม ตอนนี้ถ้านางฟ้าเต็มนะครับ ต่อไปก็จะเป็นมังกรนะครับ ผมไล่เก็บทุกผลเลยนะครับผม อันนี้ก็เต็มหมดแล้วนะครับ ไฟน้ำดินพืชเนี่ยครับ อัพหมดควันก็หมดแสงก็ครบแล้วนะครับ ผมไล่เก็บทุกอันนะครับ ไล่เก็บ mark นะครับ อันนี้ก็จะตันแล้วนะครับ ตอนนี้เอ่อ mark อยู่ที่ นางฟ้าอยู่ที่ สองร้อยสิบแล้วนะครับ อีกสี่สิบนะครับ เดี๋ยวลง Underworld นะครับ จะได้ประมาณรอบละสี่ mark นะครับผม อ่า ส่วนดาบอันนี้นะครับ เป็นดาบที่ ขอยืมจากคนใน Discord นะครับผม นี่ครับผม ดาบสีม่วงนะครับ ตีบวกสิบห้านะครับ ทำ collab ด้วยนะครับ โดยใช้ไอ้ เพชรลุงเนี่ยครับผม อ่า ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ตีบวกสิบห้านะครับ damage อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย นะครับ บวกอีก หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ แล้วตามด้วยดาบสายฟ้านะครับ พอรวมกันปุ๊บ เราก็จะฟันประมาณ หกพันสามร้อย นะครับ ถ้าเกือบแสงไปอีกทีนึง หกพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วถ้าเกิดเรา เน้นแต่ damage อย่างเดียวนะครับ ใส่ดาบนี้พันกว่านะครับ เอาดาบไอ้ดาบสายฟ้าออกนะครับ อันนี้สำหรับผลนางฟ้านะครับ เพราะว่าเน้นตีเป็นหลักนะครับ แปลงร่างแล้วตีนะครับเนี่ยฟันเจ็ดพันเก้านะครับ ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ อ่า ส่วนใครที่จะมาอัปเกรดอาวุธนะครับ อ่า มาลุ้นในออฟนะครับ มาออฟที่ได้ที่นี่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ อันนี้คือออฟขั้นดีสุดนะครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูนะครับ ขอยืมเขามานะครับ นี่แหละครับผม นี่ครับ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เขา off มานะครับ top แล้วนะครับ damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เห็นไหมครับ เขาตีไม่กี่ครั้งติดนะครับ ดูของผมนี่ครับ ตีตั้งเยอะ ก็ไม่ยังไม่ค่อยติดนะครับ เอานะครับ นะครับ เอาแค่สี่สิบนะ ผมบังเอิญได้สี่สิบก็เอาสี่สิบครับ เพราะว่า ดวงไม่ค่อยมีครับ เอาเท่าไหนเอาได้เท่านั้นนะครับผม แต่ความจริงอะถ้าทำ damage ห้าสิบอะดาบจะแรงมากนะครับ นะครับผม แล้วก็เลือก off ไปนะครับ อย่างเช่น ลองอันนี้ดูครับ นี่สามสิบนะครับ เนี่ยการ off เราจะเสียทองเนี่ย สามพันแปดร้อย นะครับ ในการ off แต่ละครั้งนะครับผม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว ออกไปดูสักอันนึงครับ เพราะว่ายิ่งออฟมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า นี่ สี่ร้อยห้าสิบ นี่ออฟไม่กี่ครั้งครับ ก็ได้ คือยิ่งออฟแต่ละครั้งนะครับ ค่าการออฟนะครับจะเสีย อันนี้แค่เสียแค่ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ผมว่าอันนี้ดีที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับ ก็เลยเอาตรงนี้นะครับ ความจริงก็อยากได้ damage ห้าสิบ นะครับ เพราะมันแรงมากนะครับ อ่า ครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับผม ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ใครอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปได้นะครับ วันนี้เราก็ได้ผล มาแล้วเรียบร้อยนะครับ Krampus นะครับผม อ่า เราได้มาแล้วนะครับ Krampus นะครับผม อ่า อันนี้ผลนี่ครับ Phantom นี่กำลังแพงขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ ผมใช้ตั้ง สามหมื่นแปดพัน นะครับ กว่าจะได้นะครับ ตอนนั้นผมเก็บเพชรไว้ตั้ง สี่หมื่น นะครับ พอผลมาใหม่ปุ๊บผมลุ้นตั้ง สามหมื่นแปดพัน นะครับ แต่ Krampus นี่คือ เฉลี่ยแล้ว หมื่นห้าพัน ได้หนึ่งตัวได้นะครับผม ถือว่าถือว่ายังโชคดีนะครับ นะครับ คลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์นะครับ ใครอยากให้กำลังใจก็โพสต์ใต้คลิปนะครับ วันนี้ก็ขอกราบลาไปก่อนนะครับ ก็สามารถอ่านคอมเมนต์ เอ่อ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ แล้วผมก็จะทิ้งข้อมูลไว้ใต้คลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สามารถอ่านได้นะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ